มือให้กับรักลพบุรีค่ะ ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
ไม่ใช่ วันนี้มาร้องเพลงชอย
อ๋อเหรอคะขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนกลุ่มรักลพบุรี วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องชวนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เอิงเอิงเอิงชาเอิงเอย สวัสดีแขกทั้งหลาย ผู้คนมากมายที่เข้ามา เชิญเที่ยวลพบุรี มีของดีๆทุกหย่อมย่า
วังนารายณ์สวยงาม อีกทั้งปรางสามยอดก็เด่นสง่า วันทาสารพระการปกป้องลูกหลานนั้นเรื่อยมา
เอ วังนารายณ์ศาลพระกาฬและปรางสามยอดเนี่ยคืออะไรครับ
วังนารายณ์ศาลพระกาฬและปรางสามยอดนะคะ เป็นเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่ในจังหวัดลพบุรีค่ะ โดยได้รับอิทธิพลสถาปัตยกรรมมาจากขอมค่ะ ส่วนวังนารายณ์นะคะ ได้รับอิทธิพลสถาปัตยกรรมร่วม ผสมผสานระหว่างไทยกับฝรั่งเศสค่ะ
อ้าวแล้วทั้งสามเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนของลพบุรีเหรอครับ
อ๋อ ขับรถออกไปจากโรบินสันไปบนถนนพหลโยธินนะคะ จะไปเจอกับวงเวียนพระนารายณ์ค่ะ ถัดไปอีกเนี่ยก็จะเป็นวงเวียนสระแก้วค่ะ และถัดไปเนี่ยก็จะเป็นวงเวียนศาลพระกาฬค่ะ ซึ่งในบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมี วังนารายณ์และปรางสามยอดด้วยนะคะ และในทุกๆปีเนี่ยก็จะมีการรณรงค์ให้คนทั้งเมืองเนี่ยแต่งชุดไทยกันด้วยนะคะ
ขอบ โหสุดยอดเลยครับ และระยะทางจากโรบินสันเนี่ยไปวังนารายณ์เนี่ยไกลไหมครับ
ก็มีระยะทางเท่ากับวังนารายณ์ไปโรบินสันเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอิงเอิงชาเอิงเอย เขื่อนป่าสักชนละสิทธิ์ก็ให้ชีวิตเติบโตมา รอเก้าท่านช่วยราช รอเก้าท่านช่วยราชมีกินไม่ขาดเพราะพระกรุณา
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแล้วในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเกี่ยวอะไรกับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เหรอคะ
อ๋อ เพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงสร้างเขื่อนป่าสักขึ้นมาเพื่อป้องกันน้ำท่วม คำว่าชลสิทธิ์หมายความว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้น้ำในเขื่อนครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอิงเอิงเอิงชะเอิงเอย ดินสอพองหมากมี และผ้ามัดมีสวยตรึงตรา ใส่เดินให้เฉิดฉาย ใส่เดินให้เฉิดฉาย
เดินให้เฉิดฉาย
เดินอวดลวดลายจากภูมิปัญญา
เอะสิ่งที่เรียกว่า ดินสอพองเนี่ยและผ้ามัดหมี่เนี่ยคืออะไรหรอครับ
ดินสอพองนะคะ เป็นดินขาวค่ะ มีอยู่มากเลยตรงท่ากระยาง สามารถนำมาถนอมอาหารได้ด้วยนะคะ เช่น ไข่เค็มดินสอพองค่ะ และยังนิยมใช้เล่นในเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ ส่วนผ้ามัดหมี่เป็นของชาวไทยพวนที่อาศัยอยู่ที่อำเภอบ้านหมี่ค่ะ มีลวดลายที่สวยงามมากๆเลยนะคะ มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ
เอิงเอิงเอิงชาเอิงเอ้ย ของกินก็มากมี กระท้อนอร่อยดีสมราคา ไข่เค็มและดินสอพองมาจับจองกันละสักสี่ห้า
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะกระท้อนเนี่ยสามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้างเหรอคะ
กระท้อนของลพบุรีเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยำกระท้อน ส้มตำกระท้อน และกระท้อนทรงเครื่องครับผม
แล้วรสชาติอร่อยหรือเปล่าล่ะคะ
อร่อยจังหู้แน่นอนครับผม
แล้วไข่เค็มดินสอพองเนี่ยคืออะไรเหรอคะ
ไข่เค็มดินสอพองคือการนำไข่เป็ดและดินสอพองมาพอกกันครับ จึงเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ยืดอายุของอาหารนั่นเองครับผม
อ๋อขอบคุณค่ะ
เอิงเอิงชาเอิงเอย เราประกาศให้รู้ลพบุรีนั้นอยู่ไม่ไกลหนา เชิญมาช็อปชิมเที่ยว อาเชิญมา
เชิญมา ช็อปชิมเที่ยว
ช็อปชิมเที่ยว
รักกันกลมเกลียวตลอด
รักกันกลมเกลียวตลอดค่ะ
เอชา
เอชา
เอ
เอ
ชา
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 ชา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 
ชาชา ชา น้อยแม
น้อยแม่
่